ครับสวัสดีครับครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการปรับปรุงบัญชีค่าแรงงานนะครับในโปรแกรม Road Price V4.0 นะครับ ก็สืบเนื่องจากนะครับกรมบัญชีกลางนะครับได้มีหนังสือว809นะครับลงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็ได้ประกาศนะครับปรับปรุงบัญชีค่าแรงงานนะครับ ดำเนินการสำหรับการถอดแบบคำนวณราคากลางงานก่อสร้างนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับประกาศของคณะกรรมการ ค่าจ้างนะครับ ก็หนังสือตัวนี้ก็เพิ่งออกมานะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ บัญชีค่าแรงงานในโปรแกรม Road Price V4.0 ยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านไปที่หน้านะครับ หน้าเมนูนะครับ บัญชีค่าแรงงานนะครับตรงนี้นะครับคลิกนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ให้ท่านมา คลิกรายการนะครับ ผม ไล่มาตั้งแต่รายการที่ 1.1 เลยนะครับ ผมคอนกรีตหยาบนะครับ ท่านก็ดับเบิลคลิกนะครับ ผม ทีนี้นะครับเราก็มาเปลี่ยนค่าแรงงานนะครับ ตามหนังสือสั่งการตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคอนกรีตหยาบนะครับ ก็จาก 426 นะครับ ก็เป็น 427 นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ท่านบันทึกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ทีนี้ก็ไล่มาเลยนะครับ รายการที่ 2 นะครับ จาก 466 นะครับ เป็น 467 นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็รายการที่ 3 นะครับผม ดับเบิลคลิกนะครับคอนกรีตโครงสร้างสำหรับโครงสร้างและส่วน ประกอบอาคารชั้นเดียวนะครับ จาก 532 เป็น 533 นะครับเสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็ 1.4 นะครับ โครงสร้างและส่วนประกอบหลายชั้นนะครับผม จาก 579 นะครับ เป็น 581 นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ แต่ทีนี้ก็เป็นของ งานเทคอนกรีตผสมเสร็จนะครับ 2.1 นะครับ ให้ท่านดับเบิลคลิกนะครับ จากราคาเดิมนะครับ 327 นะครับ แก้เป็น 229 นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ รายการที่ 2.2 นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ จาก 419 เป็น 421 บาทนะครับผมเสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ รายการที่ 2.3 นะครับ โครงสร้างและส่วนประกอบอาคารหลายชั้นนะครับ จาก 519 นะครับ เป็น 522 บาทนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ ทีนี้ก็มาดูรายการ ประกอบแบบและติดตั้งนะครับ รายการที่ 3.1 นะครับ จำนวนตั้งแต่ 5,000 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับ แบบหล่อทั่วไปนะครับ จากเดิม121 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น 144 บาทนะครับผมเสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ ทีนี้ก็รายการที่ 3.2 นะครับ จำนวนน้อยกว่า 5,000 ตารางเมตรนะครับ จากเดิม 139 นะครับ เป็น 163 นะครับ ตัวนี้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ ลำดับต่อไปนะครับ ชนิดผิวเรียบนะครับ แบบหล่อคอนกรีตเปลือยนะครับ จากเดิม 162 เป็น 192 นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาประมาณ 30 บาทนะครับ แล้วก็รายการที่ 3.4 นะครับ จากเดิม 104 บาทนะครับ เป็น 141 บาท ครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ และ ก็รายการที่ 3.5 นะครับ จากเดิม 162 เป็น 192 นะครับ ขึ้นมา 30 บาทนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็รายการที่ 3.6 นะครับ จากเดิม 190 นะครับ เป็น 228 นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับผม ทีนี้ก็รายการที่ 4 นะครับ งานตัดดัดและผูกเหล็กนะครับ มาเริ่มตั้งแต่รายการที่ 4.1 นะครับ จากเดิมนะครับ 4,400 นะครับ เปลี่ยนเป็น 4,900 นะครับผม 4,900 บาทนะครับ แล้วก็รายการที่ 4.2 นะครับ จากเดิม 3,600 เปลี่ยนเป็น 3,900 บาทนะครับ แล้วก็รายการที่ 4.3 นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 19 มิลขึ้นไปนะครับ จากเดิม 3,100 นะครับ เปลี่ยนเป็น 3,500 บาทนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็รายการวางเหล็กตะแกรงไวเมตรนะครับ จากเดิม 5 บาทนะครับ เปลี่ยนเป็น 6 บาทนะครับ ทีนี้ก็ เลื่อนดูนะครับ ส่วนรายการที่ 5 ค่าขึ้นลงอุปกรณ์ค่าขนส่งยางนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ก็เสร็จนะครับ ก็จะเปลี่ยนอยู่ก็ 4 หัวข้อหลักๆ ดังนี้นะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จก็ให้ท่าน บันทึกนะครับ เสร็จท่านก็ทำรายการอื่นไปนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ต้องการทำรายการอื่นก็ให้ท่านออกจากโปรแกรมนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จกระบวนการนะครับ ในการปรับปรุงนะครับ แก้ไขนะครับ บัญชีค่าแรงงานนะครับ ในโปรแกรม Road Price V4.0 นะครับ ตามหนังสือสั่งการนะครับ ของกรมบัญชีกลางนะครับว 809 นะครับ ลงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 นะครับสำหรับใครที่ได้โปรแกรมนะครับ Road Price V4.0 ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านปรับปรุงตามกระบวนการที่ผมได้นำเสนอนะครับ ผมปรับเองเลยครับง่ายๆนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม